สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์ทัศนะ ซึ่งเขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้หัวข้อเอาไว้น่าสนใจครับ บอกว่าการสร้างข่าว การกลบข่าวในโลกข้อมูลและข่าวสาร เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ มีคนที่เคยเป็นนักวิเคราะห์ข่าวกรองชาวอเมริกัน ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด สโนเดน ซึ่งคนคนนี้เนี่ยต้องไปหลบลี้หนีภัยจากอเมริกาไปอยู่รัสเซีย จนได้สัญชาติเป็นชาวรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สโนเดนเนี่ยได้ตั้งข้อสังเกต มีข้อวิเคราะห์ที่น่าคิดแล้วก็สะกิดใจอยู่ตามสมควร สโนเดนเนี่ยมองว่าเหตุที่รัฐบาลอเมริกันต้องหันไปยิงบอลลูนตรวจอากาศของจีนที่พลัดหลงเข้าไปในประเทศ แล้วตามด้วยการยิงอะไรต่อมีอะไรชนิดอุลมุน ชุลมุน ชุลเกจนแทบจะไม่ต่างไปจากการเปิดฉากสงครามกับ ยู เอฟ โอ หรือกับมนุษย์ต่างดาวเอาเลยเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าอเมริกาต้องการจะตีปี๊บ ต้องการจะตีข่าวเพื่อหวังจะกลบข่าวเรื่องที่รัฐบาลอเมริกันเนี่ยเข้าไปมีส่วนพัวพันกับการวางระเบิดท่อส่งแก๊สของรัสเซียกับเยอรมนีที่เรียกกันว่า Nord Stream หนึ่ง กับ สอง อะไรทำนองนั้น จริงหรือไม่จริงนี่อันนี้คงต้องเก็บไปคิดเป็นการบ้านของใครของมันเอาเองก็แล้วกันนะครับ แต่ที่น่าคิดน่าสะกิดใจ หรือว่าน่าสนใจเอามากๆเนี่ยก็คือการสร้างข่าวเพื่อกลบข่าวอาจเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถึงกับง่ายๆสบายๆลื่นๆไหลๆสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในยุคอดีตที่ผ่านมาหรือยุคที่บรรดาข้อมูลและข่าวสารทั้งหลาย มันยังไม่ถึงกับไหลมาเทมาชนิดท่วมหูท่วมตา ใครต่อใครจนต่างต้องเกิดอาการสำลักข้อมูลกันไปเป็นแถบๆ เพราะอย่างน้อยเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะยังพอหลงเหลือสติและก็สมาธิ อันทำให้ยังคงสามารถเจาะเกาะติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆข่าวเดิมๆได้มั่งนะครับ การสร้างข่าวใดๆก็ตามเพื่อกลบข่าว หรือเพื่อทำให้สิ่งที่กำลังเป็นข่าวสูญสลายหายไปจากความสนใจของผู้คนโดยทั่วไป มันจึงไม่ถึงกับง่าย ไม่ถึงกับสะดวกสบายมากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ครั้นเมื่อโลกทั้งโลกได้กลายเป็นโลกแห่งข้อมูลและข่าวสารไปอย่างชนิดเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ แม้ไม่ต้องสร้างข่าวใดๆเอาเลยก็ตาม โอกาสที่ข่าวเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ มันจะหายเกลี้ยงไปจากความรู้สึกนึกคิดของผู้คน เลยกลายเป็นกระบวนการที่แทบเป็นไปในแบบออโตเมติก หรือว่าแบบอัตโนมัติเอาเลยก็ว่าได้ คือแค่ทำเฉยๆทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ต้องชี้แจงไม่จำเป็นต้องให้คำตอบคำอธิบายเพียงแค่ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงหรือแค่ไม่กี่นาทีเอาเลยก็เป็นได้ สิ่งที่เคยเป็นข่าวมันก็อาจจะหายเกลี้ยงไป หรืออาจจะถูกกลบข่าวไปโดยกระแสข่าวอื่นๆจนแทบจะไม่เหลืออะไรเอาไว้เลยหรือหายไปจากความรู้สึกนึกคิด หายไปจากความทรงจำของผู้คนโดยไม่คิดที่จะตั้งคำถามไม่คิดที่จะหาคำตอบ หรือคำอธิบายใดๆต่อไปอีกแล้ว อันนี้นี่แหละครับที่ทำให้บรรดาผู้ที่คุ้นเคยคุ้นชิน ผู้ที่เข้าถึงเข้าใจต่อโลกแห่งข้อมูลและข่าวสารทั้งหลายโดยเฉพาะบรรดาพวกคนรุ่นใหม่ไฟแรงแต่ละรายเนี่ย ท่านจึงสามารถสร้างเกราะป้องกันตนเองได้โดยอัตโนมัติคือแค่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นเฉยๆไม่จำเป็นต้องต่อความยาวสาวความยืดให้มากเรื่องมากความเพราะว่าโดยกลไกหรือว่าโดยลักษณะพิเศษ ลักษณะเฉพาะของโลกชนิดนี้เนี่ย มันย่อมก่อให้เกิดการกลบข่าวของมันไปเอง ด้วยเหตุเพราะสติและสมาธิของผู้คนโดยทั่วไปมี แต่ต้องซัดส่ายไปตามแรงไหลบ่าของข้อมูลและข่าวสารจนไม่อาจดำรงคงอยู่ไม่อาจดำเนินไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ส่งผลให้แค่ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงหรือแค่ไม่กี่นาทีเอาเลยก็ว่าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะลืมไปแล้ว แทบไม่เหลือสิ่งหนึ่งสิ่งใดติดค้างอยู่ในความทรงจำอีกต่อไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งเลวสิ่งชั่วช้าสามานหรือสิ่งที่น่ายกย่องเชิดชูสักเพียงไหนก็ตาม โลกแห่งข้อมูลและข่าวสาร มันเลยเป็นโลกที่น่าตกตะลึงพลึงเพริดน่าหวาดหวั่นขวัญสยองอยู่พอสมควร เพราะมันได้พรากเอาสิ่งที่เรียกว่าสติและสมาธิไปจากผู้คนชนิดแทบไม่เหลือติดปลายนวมเอาไว้เลยแม้แต่น้อย หรือทำให้แทบไม่หลงเหลือขีดความสามารถใดๆที่จะตัดสินใจว่าอะไรดีอะไรเลวอะไรชั่วอะไรสวยสดงดงามอะไรควรยึดถือเป็นมาตรฐานและไม่ถือเป็นมาตรฐานอีกต่อไป จะเหลือไว้ก็เพียงแค่อะไรเป็นข่าวกับอะไรไม่เป็นข่าวอะไรที่ก่อให้เกิดความวูบไหววูบวาบไปเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะ ที่มีแต่ต้องอาศัยอารมณ์กับความรู้สึกหรือว่ารสนิยมของใครของมันเป็นเครื่องวัดตัดสินไปตามสภาพ หรือพูดง่ายๆว่ามันกลายเป็นโลกที่ความดีกับความเลวเนี่ย แทบจะไม่ได้มีความสำคัญอีกต่อไปแล้วเป็นโลกที่มีแต่เพียงฝ่ายชนะกับฝ่ายแพ้ โลกที่มีแต่ผู้ได้กับผู้สูญเสียที่จะทำปฏิกิริยาระหว่างกันและกันไปตามมีตามเกิด อีกทั้งผู้ที่ต้องการเป็นผู้ชนะหรือผู้ที่หวังจะได้อะไรต่อมิอะไรจากผู้อื่น ก็คงไม่ต้องเสียเวลาไปยึดมั่นยึดถือกับมาตรฐานใดๆอีกต่อไป ขอแต่ให้เป็นฝ่ายชนะขอแต่ให้เป็นฝ่ายได้เข้าไว้เท่านั้นเป็นพอ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็คงถูกลืมๆกันไปหมดแล้ว อันนี้นี่แหละครับ มันเลยทำให้หน้าหวาดหวั่นขวัญสยองหน้าขนลุกขนพองเอามากๆนะครับด้วยเพราะว่าเหตุโลกใดๆก็ตามที่ปราศจากเสียซึ่งความจริงซึ่งความดีซึ่งความงามแล้วเนี่ย ย่อมเป็นโลกที่ไม่น่าอยู่ด้วยเลย หรือโลกที่โชคดีที่ตายก่อนอย่างมิพึงสงสัยนะครับ